วิธีทำโอ๊ตตอร์ติญ่าแบบง่ายๆ ไปดูกันเลย เราจะใช้ข้าวโอ๊ตอบแห้งนะคะ ข้าวโอ๊ต1ถ้วยตวง โปรตีนถั่วลันเตาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เกลือชมพูหรือเกลือทะเล1ช้อนชา ใส่น้ำเปล่า2ถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็ปั่นไปเลยค่ะ ปั่นให้เนียนเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้มันมีเนื้อหน่อยเราก็ไม่ต้องปั่นละเอียดก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบได้เลย ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป น้ำมันจะช่วยให้แป้งไม่ติดกระทะนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าชอบแผ่นบางก็เทแป้งน้อย ถ้าชอบแผ่นหนาก็เทแป้งเยอะเท่านั้นเองจ้า แล้วก็พลิกกลับด้านแบบขั้นเทพไปเลย พลิกกลับไปกลับมาจนกว่าเราจะพอใจเลยนะคะ เป็นยังไงคะ มันง่ายมากเลยใช่ไหม บอกแล้วมันง่ายมากเลย ใครๆก็ทำได้ ลองไปทำกันดูนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย